สวัสดีครับ พบกับช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วครับพี่น้อง ปาด
เอาสี่ตัวเอา ใส่ใหญ่ใส่ซ้ำไปหน่อยเลยใส่หนึ่ง
ไซส์ M มันส่วนมากสิมีแต่ M
ใส่
XL สองตัวครับผม
XL
ไอ้เหี้ย
สองตัว
อันตัวมัน
แรงมาได้จากบอก
สีม่วง ครับ XL สองตัว
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทองหลังจากที่ครับ พระพิรุณครับสงพรมน้ำมนต์ลงมาครับตอนนี้คือ
ส่ง
สะดวกเลยครับตอนนี้ นี่ นี่นะครับเวทีเขามาตั้ง
บ้านบางที่มันตก พัดไปแล้ว
นี่ครับที่ปากทางของงานเลยครับ พร้อมลายเซ็นเลยนะครับ โอ้โห
เปิดแฟลช
<laughs>
ลูกสาวเสด็จเลยครับตื่น
เดี๋ยวครับ ถ่ายได้บ่ล่ะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่หมอนถ่ายได้ไหม ถ่ายได้บ่ โอเค
แจ้งได้นะคะ ถ่ายรูปแจ้งได้เลยค่ะ
รัวๆเลยนะ ขอบคุณครับ
ห้ามเปิดแฟลชเด้อ
ยิงมาฮอดฝนเซาตกพอดี
ไล่แล้ว ไล่คนแล้ว
ไปเลยเด้ไปแล้ว
ไปไหน
ไปหัน
เด่นมันๆคือเมื่อคืนหน่อยตี คนหลายๆคือเมื่อคืนนี้เนาะ ฮะ ตี 5จังตก
ตี 5จังตก
เขาเลิกตี 4ตี 5จังตก
ตี 5จังตก
มีแต่ความปกค่ะพ่อคะ มีแต่ตามแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นใส่ๆกันตอนนี้เลยจ้า
แล้วผลิตให้ ใส่ แม่ค้าหน่อยร้อยล้านครับ
เคยดูมันมีสีดำมีสีขาวกลม
ตอนนี้ก็5 โมง
ผู้สาวบ้านหนองคูมาแล้วครับวันนี้ครับ ครับ พ่อผู้บ่าวลงรถได้ทั้งผู้บ่าวผู้สาวได้บัด
ใส่
กินฮอดแฮงกันเว้ย
หวานเนาะ
กินฮอดแฮงกันละ ครับ
เอาเขิน
เป็นจังได๋อาการ ความดันยังสูงอยู่
เท่าไหร่ความดันเจ้า ตามการลงไป เออ เขาบ่เป็นหยังเนี่ย เออ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
โอ้โห ถ่ายคลิปนี้เด็กรีบๆกันนอน
นอนอย่างเดียว
พวกเอ็มไปแล้ว ขอให้พี่หน่อยหายไว
ๆ ขอให้หายไวๆนะครับ
โอ้ย คือใส่กล่องดีแท้ อันที่เป็นครอบครัว
มาเลยครับ สต็อกแบบจุกๆไปเลยครับ รัตนาพรแบรนด์
มีทุกไซส์ทุกเบอร์นะครับ มีทุกเบอร์ทุกไซส์นะครับ
ถ้าบอกว่าไทยไม่ยังเปิดเลย
ไปแล้ว ไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่มาผลไปแล้ว
มันไม่ทำไม่กล้าอะไรเลยอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
คืนนี้เลิกตี 4ครับ จากผู้จัดนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
เมียนเตยล้าเลยเหรอ แล้วก็ไประยองต่อ มื้ออื่นอยู่ไหนของมื้ออื่น
มาบตาพุด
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 มันมีลมอ่ะ มันมีลม
กัน SPRC เนี่ย
โอ้ แต่ถ้าจับ GPS ไปไหน หน้าโรงกลั่น SPRCR บอก
SPRC พ่อ
SPRC SPRC SPRC
อันนี้ป้าป๊าก็มาถึงแล้วนะครับ
ไปเล่นมา
ฮะ เห็นผู้ใดก่อน
เห็นอยู่
แม่
พ่อก็เห็น
อุ้ย ลูกยังเห็นอ่ะ
ลาได้หวีเลย ลาได้หวีไหม เอาหวี
เบบี้ เบบี้
แล้วมันจะบอกป๊าป๊าแล้ว ป๊าป๊าจะรัก
นี่
สวัสดีครับ
แม่โทรหาอันติดสายเนาะ
สวัสดีครับ ตูหลู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของดีสมุทรปราการ สวัสดีครับ
ปลาสลิดบ่เนี่ย
ปลาสลิดติดแบก
ไม่วิ่งครับ วันนี้มาหา
เบียร์ เดี๋ยวนี้กินแล้ว ขอบคุณพี่หมวดจุ๋มด้วยนะ
ปลาสลัดใช่ไหม
สลัด
ใช่ ปลา
<laughs> เอาหมวดจุ๋มมาแล้วครับ
ปลาสลัดบางพี
ถ้าเห็นหน้าหมวดจุ๋มได้กินรสปลาสลิด
ต้องแบบนี้มันค่อยได้กินพร้อมจ้ะ
บอพอพอสบายพอมาบ่ได้
ก่อนมาพอ
บางบ่อนี่คือบางบ่อก็ปลาบางบ่อก็กุ้ง
ไปก่อนก็ได้ค่ะ
เห็นรถเลย
ตายลูกนะคะ
ไปกินแล้ว
อันนี้คือฝากให้ใคร
ดำดำดำเป็นเปล่าแล้ว เป็นเปล่าแล้ว คือรถคันนี้นะ โอเคไหม
เฮ็ดเป็นหน้าภายหน้ามันเลยติปลา ต้องการใช้มาเอาของเจ้าเนี่ย
อะไร
น้อยใจไหมล่ะหมวดถุงบางทีไม่มีเลย
เอาของใช้ยังมีสองผืนมา
หมดแล้วเนาะ
ของใช่ไหม รถสีนะครับรถสีด้วย ยอดขอบคุณ แม่น้ำด้วยนะครับ
ร้านเสียรถก็ได้หลายแท้
เอาบอก
นนไม่มี
ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โห โดนเพื่อนรัก โอ้โห
โอ้ยมูจะได้มาเข่าเทบัด เพื่อนรักป่ะนะเกี่ยวฮอดเมีย เออ
ไป
ไป
ตีห้าเนาะสัญญากันครับ จะค่อยตก
ตกตีหายคือว่าเหรอ
ฝากพี่น้องอย่าลืมขอบคุณครับวัด รายวัน119 บาทเหมือนเดิม
3 วันก็333 6 วันก็666
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้สำเนียงครับพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนนะครับที่ เข้ามา กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ครับคืนนี้
เป็นยังไง ส่องลุงปิยะบ่เออ
อยากส่งเงียบด้วย
เออ
เงียบเขาเชี่ยว
ช่อง
เราเจอกันครับพี่น้อง
บอลคนขับรถบัส